ค่ะก็สวัสดีนะคะเด็กๆชั้นป.6 กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะสัปดาห์นี้ก็จะต่อเรื่องรูปหลายเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะจะเริ่มที่แบบฝึกหัดที่ 7.2 นะคะ 7.2 หน้าที่ 38 โจทย์บอกว่าให้ระบุชนิดของรูปหลายเหลี่ยม ชนิดของมันมีหลายชนิดรูปที่ 1 คือรูปอะไรคะ ให้นับเหลี่ยมของมันนะคะว่ามันมีกี่เหลี่ยม ตรงไหนมันมีเส้นตรงปุ๊บถ้ามันตัดไปเป็นเส้นใหม่ตรงนั้นคือเหลี่ยม เพราะฉะนั้นรูปนี้ อันนี้1เหลี่ยม2เหลี่ยมเส้นตรงเส้นตรงเส้นตรงยาวมาอีก1เหลี่ยมเป็นรูปสามเหลี่ยมข้อที่2ข้อที่3ไปดูเองข้อที่4ดูนะคะวิธีนับ1ถ้าเราเริ่มตรงจุดนี้เราจำไว้เลยนะคะว่าตรงนี้เรานับ1ไปแล้ววิ่งตรงมาปุ๊บชนชนก็คือเปลี่ยน ทิศทางใช่ไหมคะแสดงว่าตรงนี้เป็น2วิ่งขึ้นไปอีก3 4 5 6วิ่งไปชนอันสุดท้ายก็คือ7เพราะฉะนั้นรูปลูกศรรูปนี้เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยม นับตาม อะไรคะนับตามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดมุมอันนั้นคือ1เหลี่ยมนะคะที่เหลือนักเรียนไปใส่เองนะคะต่อไปไปดูที่ 7.3 หาผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมโดยใช้ขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมบทที่แล้วเราเพิ่งเรียนเรื่องรูปสามเหลี่ยมไปใช่ไหมคะก็คือมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมีขนาด180 องศาใช่ไหมคะข้อที่1ถึงข้อที่4ครูลองอะไรไว้ให้แล้วเนี่ย ครูทำการแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมให้ดูแล้ว ข้อที่1มาดู แบ่งสี่เหลี่ยม EVOL ครูเริ่มที่ EVOL เป็นรูปสามเหลี่ยมได้2รูปโดยการผ่าครึ่ง เห็นไหมคะผ่าครึ่งแล้วมันจะเป็นเกิดรูปสามเหลี่ยม2รูปเห็นไหมรูปบนกับรูปล่างแบบนี้เสร็จแล้วแล้วก็ผลบวกมุมภายในรูปสามเหลี่ยมมีขนาด180องศาดังนั้นสี่เหลี่ยม EVOL มีขนาดของมุมภายใน2 2มาจากไหน2มาจากสามเหลี่ยม2รูปนะคะคูณด้วย180องศาก็จะได้เป็น360องศานั่นเอง ทีนี้มาดูข้อที่2บ้างแบ่งห้าเหลี่ยมอบตกสเวลาอ่านรูปไม่ว่าจะเป็นรูปกี่เหลี่ยมก็แล้วแต่ให้เราจับก่อนว่าเราจะเอาตัวไหนเป็นตัวแรกแล้วอ่านเรียงไปอไปบไปตไปกแล้วก็มาสแล้วก็ชนที่ออบตกส นะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้3รูปเห็นไหมคะ จับมุมไหนก็ได้เป็นมุมเริ่มต้นสักหนึ่งมุมแล้วก็ลากให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยม อันนี้รูปที่1ก็มีมุมภายใน180องศา รูปที่2ก็ต้องมีมุมภายใน180องศา แล้วก็รูปที่3ก็มีมุมภายใน180องศา เขียนเหมือนเดิมเลย และผลบวกมุมภายในรูปสามเหลี่ยมมีขนาด180องศา ดังนั้นห้าเหลี่ยมอบตกส มีขนาดของมุมภายในอันนี้มีรูปสามเหลี่ยม3รูปก็ต้องคูณด้วย3ใช่ไหมคะเอา3ไปคูณกับ180ก็จะได้เป็น540องศา ข้อที่3ข้อที่4ก็แบ่งไว้ให้แล้วนักเรียนก็ไปดูว่ามันมีกี่รูปทีนี้ ข้อที่5 6 7 8ไม่ได้แบ่งให้ดูให้นักเรียนลองไปแบ่งเอง แบ่งให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ขีดการแบ่งมาให้ดูด้วยเหมือนที่ครูขีดให้ดูเมื่อกี้นะคะแล้วก็ตอบเหมือนหน้าเมื่อกี้เลยทีนี้มาดูแบบฝึกหัดสุดท้ายแบบฝึกหัดที่ 7.4 ให้วัดความยาวของด้านของรูปหลายเหลี่ยมแล้วก็หาความยาวรอบรูปครูกำหนดว่าความยาวที่วัดเนี่ยจะต้องคลาดเคลื่อนไม่เกิน1มิลลิเมตรทำให้ดูวัดส่วนของเส้นตรง AN ได้ความยาว3เซนติเมตรวัด AM ได้5เซนติเมตรแล้วก็วัด NM ได้4เซนติเมตรดังนั้นสามเหลี่ยม MAN มีความยาวรอบรูป3บวก4บวกด้วย5เท่ากับ12เซนติเมตรเหมือนเดิมค่ะข้อที่2วัด SY ได้ 4.5 เซนติเมตรวัด YN ได้ 4.5 เซนติเมตรวัด NO ได้ 4.5 เซนติเมตรแล้วก็ OS ก็ได้ 4.5 เซนติเมตรสี่เหลี่ยม SONY มีความยาวรอบรูป 4.5 คูณ 4 หรือ 4.5 บวกกัน 4 ครั้งใช่ไหมคะเท่ากับ 18 เซนติเมตรข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ไปดูเอาเอง ทีนี้ตรงนี้ เขาใช้สัญลักษณ์ใช่ไหมคะข้อ 1 กับข้อ 2 เป็นสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมตรงนี้นักเรียนเขียนคำมาเลยก็ได้ค่ะห้าเหลี่ยมวยพอร แบบนี้นะคะเขียนคำว่าห้าเหลี่ยมมาเลยเขียนเป็นตัวหนังสือมาเลยแล้วก็วัดความยาวแล้วก็หาความยาวรอบรูปแบบนี้เลยสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนที่เสร็จงานแล้วสามารถถ่ายรูปส่งให้ครูได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ